กราบสวัสดีครับผมวันที่ผมจะพาไปดู add-on Props and Stuff กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเราเริ่มมาแล้วเขาจะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งอันนี่คือหน้าตา guidebook ของเขานะครับผมจะเป็นการแนะนำว่าใน add-on ตัวนี้มีอะไรบ้างฮะเพิ่มที่โชว์ชุดแล้วก็โอ้โหนี่ฮะกระถางต้นไม้ร้อยยี่สิบกระถางแล้วก็อื่นๆอีกมากมายฮะเดี๋ยวผมพาไปดูเลยดีกว่าฮะผมจะไม่ได้ craft ให้ดูนะเพราะว่าสูตร craft มันอยู่ในโต๊ะ craft แล้วนะครับผมนี่ฮะอันนี้คือกระถางที่มีฮะเยอะปะ เนี่ยยังเยอะเลยฮะดู โอ้โหแต่คลิปนี้ผมอาจจะพูดน้อยซะหน่อยนะเพราะหลักๆคือพาไปดูพวกของที่อยู่ใน add-on ตัวนี้ฮะสำหรับคลิปนี้นะก็มีแค่นี้แหละฮะก็คือพามาดูของที่อยู่ใน add-on นะโอ้โหเยอะจริง เยอะจัง <laughs> อย่างเยอะเลยฮะกระถางต้นไม้อย่างเดียวก็ล่อไปร้อยยี่สิบอันแล้วอะ แล้วก็เป็นพุ่มไม้เอาไว้ตกแต่งแบบข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็เป็นสายตกแต่งอีกอันหนึ่งนะคลิปก่อนหน้านี้ก็เป็นการตกแต่งในตัวบ้านใช่ไหมที่เป็นตัวกำแพงฮะส่วนอันนี้ก็เป็นแบบอุปกรณ์เขาเรียกว่าไงเป็นของตกแต่งบ้านอีกทีหนึ่งก็ คิดว่าลงคู่กันน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นท่อนไม้ตกแต่งข้างบ้านฮะมันวาง stack ได้ไหมอ่ะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอเปิด game mode หน่อย ไม่ได้นะวางวาง stack ไม่ได้อะตอนแรกผมคิดว่าวาง stack ได้ซะอีก โอเคแล้วก็นี่คือถ้วยนะ โอ้โหอย่างเยอะเลยถ้วย อ่าแล้วก็แผ่นเสียงแผ่นเสียงอันนี้เล่นไม่ได้นะครับผมอุ๊ย คือเมื่อกี้นี้ผมวางเป็นกองนะฮะแต่ทุบออกปุ๊บมันเหลือแค่แผ่นเดียว น่าจะบั๊กแล้วแหละเนี่ยเห็นไหม วางเป็นกองคือวางไปประมาณห้าแผ่นนะ แต่พอเรากดทุบ ได้คืนมาแผ่นเดียว <laughs> เรียบร้อยฮะเนี่ยวางสองทุบ เหลือหนึ่งแผ่น อันนี้น่าจะบั๊กอันนี้น่าจะบั๊กมันคืนไม่ครบฮะอันนี้คือแผ่นเสียงทั้งหมดนะ นี่ครับ โอ้โหเยอะจัด แล้วก็น้ำฮะ ไม่ใช่น้ำสิขวดยาทั้งหลายเราสามารถเอามาครับไว้เป็นขวดตั้งโชว์อย่างนี้ได้นะครับผม แล้วก็เหมือนกันนี่ฮะใส่ stack ได้ เออ ทุบออกได้คืนมาหนึ่งขวดเองฮะ อ้าววางสาม ทุบออกได้คืนหนึ่งเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนแผ่นเสียงฮะแล้วก็นี่คือหน้าตาขวดยาทั้งหมด อือหือ คลิปนี้ผมอาจจะพูดน้อยหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้พูดอะ <laughs> โอเคฮะแล้วก็ต่อไปเป็นท่อฮะ เป็นท่อตกแต่งนี่ สามารถวางท่อตกแต่งบ้านได้นะแบบท่อระบายควันหรืออะไรทำนองเนี้ย ทุบออกโอ้แข็งอยู่ นี่ โอ้ย เดี๋ยววางผิดด้าน อันนี้ต้องวางยังไงนะ วางแบบนี้เหรอ อ่า นี่ฮะ โอเค เป็นท่อตกแต่ง มีทั้งแบบท่อที่เป็นเหล็กแบบนี้กับท่อที่เป็นทองแดงนะครับ นี่คือท่อที่เป็นทองแดง อ่า ประมาณนี้ฮะสำหรับตัวท่อ และก็ต่อไปเป็นกระดิ่งกุ้งกิ้ง นี่ครับ กระดิ่งลม ได้ยินเสียงไหมฮะ พอวางแล้วมีเสียงกระดิ่งด้วยนะ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ โห แต่ดังอยู่นะ เสียงกิ่ง แล้วก็อันนี้ใบบัวตกแต่ง แล้วก็บล็อกหินทำเป็นทางเดินได้นะ อันนี้ นี่ครับ ทำเป็นทางเดินแบบแบบนี้ได้ แต่ไม่สวยอะเอาโนตรง <laughs> อันนี้ผมบอกเลยว่าบล็อกหินไม่สวยอาจจะต้องวางรวมกันนะ นี่ วางแบบสลับอะอ่า ประมาณนี้อาจจะดูดีขึ้นนะ เห็นไหมพอวางสลับแล้วก็ดูดีขึ้นมาหน่อยนึง และก็ต่อไป อันนี้เป็นเตียงแมว อันนี้เป็นเตียงหมา แล้วก็อันนี้เป็นชามอาหารฮะ เป็นเตียงตกแต่งนะ นี่คือสีทั้งหมดที่เขามี และก็ต่อไปเป็นถุง bundle นะ อันนี้ก็สามารถเอามาวางตกแต่งได้เหมือนกัน แต่ไม่สามารถเก็บของได้นะ เนี่ย อันนี้คือผมคลิกแล้วนะ ได้ยินเสียงคลิกไหมอ่า คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ตามนี้เลย เป็นแค่ของตกแต่งเท่านั้นนะ เป็น prop อะโอเค แล้วก็ต่อไปเป็นชั้นหนังสือ ไม่ไม่ใช่ชั้นหนังสือเด็เป็นตัวหนังสือฮะ สามารถวาง อุ้ย ไม่ใช่ อันนี้ไม่เกี่ยว ทุบออกไปก่อน โอเค นี่ครับ สามารถวางเป็น stack อย่างนี้ได้เห็นไหมโอเค นี่ครับ โอ้ ทุบทีเดียวแตกเลย นี่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เห็นอะไรไหมฮะ หนังสือมันลดเรื่อยๆนั่นน่ะ เออ คือหนังสือลดเรื่อยๆ แต่พอทุบออก ได้คือมาเล่มเดียวฮะ นี่หมดแล้ว <laughs> อันนี้เหมือนกันไหมอ่า อันนี้ไม่เหมือนนะ อันนี้น่าจะบั๊กฮะ แล้วก็สุดท้ายเป็นใบกระดาษม้วนกระดาษฮะ แล้วก็กล่องกล่องพัสดุนี่ฮะ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนตะเกียงแต่ใช้งานแบบเปิดปิดไม่ได้นะ แล้วก็อันนี้ถังน้ำมัน ถังสี แล้วก็เป็ด แล้วก็ลูกโลกกดไม่ได้ใช้ไม่ได้นะ อันนี้เป็นโทเทม แล้วก็เป็น armor stand นี่ครับ อ่า นี่ ใส่โชว์ได้นะ ประมาณนี้ครับ โอเคผมสำหรับ add-on Props and Stuff ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม แล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย